เป็นบุคคลสาธารณะที่ไปรับงานใส่ยกทรงในที่สาธารณะเอาพูดตรงๆก็คือไม่สวยหลังจากนั้นเขาก็โกรธโกรธเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นถ้าสมมุติว่าไม่อยากให้ใครวิจารณ์ก็ต้องออกไปจากวงการบันเทิงค่ะ เอาใช้คำหยาบกับหนูแล้วเอาหน้าหนูไปประจานขนาดนั้นน่ะกี่วันอาจารย์แล้วคนแท็กมาหาหนูด่าหนูอ่ะยับเยินแล้วเอาแม่หนูมาว่าอีกอ่ะ ใช่เรื่องไหมอ่ะหนูทะเลาะกับอาจารย์ก็สองคนสิทำไมต้องดึงแม่หนูมาด้วยอ่ะเขาต้องขอโทษหนู
คนในวงการบันเทิงจำนวนมากเขาเกลียดขี้หน้าเขาไม่ชอบหน้าน้องเต๋าแล้วหนูจะทำมาหากินในวงการนี้ได้ยังไงล่ะคะ
ค่ะ สื่อมวลชนเนี่ยต้องมีขอบเขตและก็หน้าที่ที่ชัดเจน การพูดอะไรก็แล้วแต่เราศึกษาแล้วว่าผิดหรือไม่ผิดกฎหมาย
ทำไมใช้คำว่าหน้าที่สื่อสื่อสื่อหนูอย่าเอาอาชีพสื่อมาเป็นเกราะป้องกันตัวหนูไหม
ไม่ใช่ค่ะหนูหนูอยู่วงการนี้มาสิบปีค่ะหนูไม่มีเกราะอะไรทั้งสิ้นค่ะอาจารย์ถ้าหนูมีเกราะเขาคงไม่กล้าทำกับหนูขนาดนี้หรอก
เธอจะทำให้เรื่องราวเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นนิสัยกระเทยไหมคะอยู่ๆก็เรื่องนิดหนึ่งจัดเป็นรัชดาลัยเธียเตอร์อีกแล้ว
อาจารย์ต้องไปบอก
ลงละครลงใหญ่
อาจารย์ต้องไปบอกเขานะคะไม่ใช่บอกหนูหนูไม่เคยพูดในที่ไหนนะคะเขาพูดอยู่คนเดียวนะคะหนูเพิ่งมาพูดกับอาจารย์รายการแรกนะคะ ถ้าเขายังไม่หยุดโพสต์เนี่ย หนูจะจัดการ ตั้งแต่แรก หนูจะเอาให้หมด
การที่เขาจะโพสต์อะไรบ้างคนขอโทษนะคะอุ๊ยประสบการณ์หนังหนาอย่างหนูหนูจะรู้สึกเสียหายอะไรเหรอคะน้องเต๋า น้องเต๋าเป็นคนปากคอไวนะคะพูดจาเร็วๆมากเลยหนูเคยพูดแบบนี้แล้วพลาดไหมคะ
อืม เคย
แล้วครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่หนูทำพลาดไหมคะ
เซฟที่สุด
หนูคิดว่าตัวหนูเองยิ่งด่ายิ่งดังหรือเปล่าคะ
อืม มันก็มีส่วนเมื่อก่อนมีคนไปแฮชแท็กบอกว่าคนละชั้น ทุกวันนี้หนูอยู่ชั้นเดียวกับเขาแล้วนะขอบคุณเขามากเลยที่เขาดึงหนูขึ้นมาด้วย